รับฟังข่าวสารความเคลื่อนไหวใกล้ตัวในข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการ โดยสถานีวิทยุมอ.ปัตตานี FM 107.25 MHz
สวัสดีค่ะ พบกับข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการประจำวันจันทร์ที่ 14 กรกฎาคม 2568 หัวข้อข่าวมีดังนี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมร่วมถกแก้ปัญหายาเสพติด ดันแนวทางศาสนาฟื้นฟูผู้หลุดพ้น พร้อมเดินหน้าปราบปรามเต็มรูปแบบ จังหวัดปัตตานีเปิดสนามกีฬากลางองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี จัดการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนชาริตี้ชิลด์ 2025 ระหว่างทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบกับทีมซาบา FC ประเทศมาเลเซีย และข่าวคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเชิญชวนสมัครหรือเสนอชื่อบุคคล และองค์กรที่มีผลงานดีเด่นด้านการส่งเสริมปกป้อง และคุ้มครองสิทธิมนุษยชนประจำปี 2568 ต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าว เมื่อวันที่ 12 กรกฎาคมที่ผ่านมาที่วัดควนนอก ตำบลควน อำเภอปานาเรศ จังหวัดปัตตานี พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ได้เดินทางลงพื้นที่เพื่อพบปะประชาชน ผู้นำศาสนา และผู้นำท้องถิ่นเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยเฉพาะประเด็นการแพร่ระบาดของน้ำกระท่อมผสมยาแก้ไอและใบกระท่อมซึ่งเป็นปัญหาเรื้อรังที่ส่งผลกระทบต่อเยาวชนและครอบครัวในหลายพื้นที่ การประชุมหารือในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากผู้นำศาสนาอิสลามและศาสนาพุทธ ตลอดจนประชาชนในตำบลควนที่เข้าร่วมเสนอแนะแนวทางการป้องกันและฟื้นฟูปัญหา โดยผู้นำศาสนาได้เน้นย้ำว่าการนำหลักธรรมและคำสอนทางศาสนามาใช้ในการปลูกฝังคุณธรรมแก่เยาวชน ถือเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยให้ผู้ที่เคยหลงผิดกลับคืนสู่สังคมและห่างไกลจากยาเสพติดได้อย่างยั่งยืน ขณะเดียวกันภาคประชาชนเสนอว่าควรมีการส่งเสริมอาชีพและสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจให้กับผู้ที่ผ่านกระบวนการบำบัดยาเสพติดเพื่อไม่ให้พวกเขากลับไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดอีกครั้ง โดยเน้นการสร้างรายได้ที่มั่นคงและเกื้อหนุนสังคม ด้านหน่วยงานสาธารณสุขโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ได้เสนอแนวทางการแก้ปัญหาในระดับครอบครัว ผ่านการให้ความรู้และปรับความเข้าใจแก่พ่อแม่ผู้ปกครอง เพื่อให้สามารถอบรมลูกหลานและเฝ้าระวังพฤติกรรมเสี่ยงได้อย่างใกล้ชิด นอกจากนี้ฝ่ายความมั่นคงยังย้ำถึงความจำเป็นในการใช้มาตรการทางกฎหมายอย่างเข้มงวด ควบคู่กับการกดดันเชิงสังคม เพื่อปราบปรามและสกัดกั้นการจำหน่ายยาเสพติดทุกประเภท พร้อมยืนยันว่าจะเร่งนำผู้กระทำผิดเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอย่างจริงจัง สำหรับการดำเนินการในภาพรวมของแผน 120 วันปฏิบัติการเชิงรุก ภายใต้แผนปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ รัฐบาลได้ดำเนินการอย่างบูรณาการในทุกมิติ โดยพบว่าในหลายพื้นที่มีการแสดงพลังของประชาชนอย่างชัดเจน ในการต่อต้านน้ำกระท่อมและใบกระท่อม เช่นการติดป้ายหมู่บ้านนี้ไม่เอากระท่อม รวมถึงบางพื้นที่ได้จัดกิจกรรมเผาใบกระท่อมเชิงสัญลักษณ์ เพื่อแสดงออกถึงการไม่ยอมรับพฤติกรรมที่ขัดหลักศาสนา และทำลายเยาวชน ผลจากความเคลื่อนไหวเชิงสังคมในลักษณะนี้ทำให้ผู้ค้ากระท่อมและน้ำกระท่อมริมทางในหลายจุดของจังหวัดปัตตานี ลดจำนวนลงอย่างเห็นได้ชัด สะท้อนให้เห็นถึงแรงกดดันจากภาคประชาชน ที่ส่งผลอย่างมีนัยสำคัญ และเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จที่สร้างความพึงพอใจให้แก่ชาวบ้าน ทางนี้กระทรวงยุติธรรมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังคงเดินหน้าดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เพื่อผลักดันพื้นที่ปลอดยาเสพติดอย่างแท้จริงในทุกระดับ ตั้งแต่ครอบครัวสังคมไปจนถึงระดับนโยบาย พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเปิดเผยว่า ปฏิบัติการ 120 วันเพื่อควบคุมการใช้พืชกระท่อมในพื้นที่ชายแดนใต้ เป็นความพยายามเอาชนะปัญหายาเสพติด โดยเน้นสร้างความร่วมมือระหว่างรัฐและประชาชน ซึ่งที่ผ่านมา ชาวบ้านหลายพื้นที่เริ่มลุกขึ้นต่อต้านยาเสพติด ถือเป็นพลังสำคัญในการแก้ปัญหา ในส่วนของรัฐจะเร่งปราบปรามการจำหน่ายน้ำกระท่อมที่ผิดกฎหมาย ตามพระราชบัญญัติอาหารและยา และควรหารือร่วมกันระหว่างจังหวัดและตำรวจ เพื่อจัดการอย่างจริงจัง โดยเฉพาะกับนักค้ายา และผู้มีอิทธิพลในหมู่บ้าน ที่ไม่ควรอยู่ในชุมชน แต่ควรอยู่ในเรือนจำ เพราะเป็นต้นตอของปัญหาทั้งความไม่สงบและยาเสพติดในพื้นที่ เมื่อวานนี้เวลา 18 นาฬิกา จังหวัดปัตตานีจัดการแข่งขันฟุตบอลเพื่อการกุศล อาเซียน Charity Shield 2025 ณ สนามกีฬากลางองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี ระหว่างทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบกับทีมซาบา FC นางพาติมอสดียามูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีกล่าวว่า ขอขอบคุณคณะผู้จัดงานทุกคนผู้เข้าชมการแข่งขัน จังหวัดปัตตานีมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่มีโอกาสต้อนรับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมอันดับสูงในไทยลีก และเช่นกันกับทีมซาบา FC ที่อยู่ในลีกสูงสุดของประเทศมาเลเซียเช่นกัน การจัดการแข่งขันในครั้งนี้มีความมุ่งหมายเพื่อระดมทุนเพื่อช่วยเหลือเด็กและเยาวชน ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือมีความบกพร่องทางร่างกายหรือขาดแคลนทุนทรัพย์ในการดำรงชีวิต นอกจากนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีได้กล่าวขอบคุณแขกผู้มีเกียรติที่เดินทางมาร่วมชมการแข่งขันประกอบด้วย นายเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด นายพิพัฒน์รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นายจิรภพดวงสอดศรี อดีตที่ปรึกษาประจำกระทรวงแรงงาน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วรวิทย์บารู สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดปัตตานี แพทย์หญิงเพชรดาโตมีนา อดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม การแข่งขันในครั้งนี้นับเป็นครั้งประวัติศาสตร์ของจังหวัดปัตตานี ใช้มาตรฐานการแข่งขันระดับสากล และผู้จัดเดินทางมาจากสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย การแข่งขันเริ่มต้นเมื่อเวลา 18 นาฬิกาผลการแข่งขัน ทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดชนะทีมซาบา FC ด้วยสกอร์ 8-2 โดยมีผู้เข้าชมการแข่งขันเต็มความจุของสนาม เดินทางมาจากพื้นที่จังหวัดปัตตานีและจังหวัดใกล้เคียงเช่นนราธิวาสและยะลา บางส่วนเดินทางมาจากประเทศมาเลเซีย และข่าวสุดท้ายประจำวันนี้นะคะ เป็นข่าวคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ เชิญชวนสมัครหรือเสนอชื่อบุคคลและองค์กรที่มีผลงานดีเด่นด้านการส่งเสริมปกป้องและคุ้มครองสิทธิมนุษยชนประจำปี 2568 ค่ะ คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเชิญชวนสมัครหรือเสนอชื่อบุคคลและองค์กรที่มีผลงานดีเด่นด้านการส่งเสริมปกป้องและคุ้มครองสิทธิมนุษยชนประจำปี 2568 เพื่อยกย่องเชิดชูและประกาศเกียรติคุณบุคคลและองค์กรที่อุทิศตนปฏิบัติงานด้านสิทธิมนุษยชนให้สังคมได้รับรู้ ตลอดจนเพื่อเผยแพร่ประวัติผลงานให้เป็นแบบอย่างและเป็นแรงบันดาลใจแก่บุคคลหรือองค์กรอื่นในสังคม รวมทั้งเพื่อรณรงค์ให้ประชาชนตระหนักถึงความสำคัญของสิทธิมนุษยชนเพิ่มขึ้น โดยแบ่งประเภทรางวัลออกเป็น 12 รางวัลดังนี้ 1. ประเภทบุคคล กลุ่มบุคคล เครือข่ายจำนวน 6 รางวัลประกอบด้วย ด้านสิทธิพลเมือง และสิทธิทางการเมืองจำนวน 2 รางวัล ด้านสิทธิทางเศรษฐศาสตร์ สังคมและวัฒนธรรมจำนวน 2 รางวัล ด้านสิทธิของกลุ่มคนเปราะบางจำนวน 2 รางวัล 2 ประเภทองค์กรภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ องค์การมหาชนจำนวน 1 รางวัล 3. ประเภทหน่วยงานภาครัฐในระดับพื้นที่ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน 1 รางวัล 4. ประเภทองค์กรภาคเอกชนจำนวน 1 รางวัล 5. ประเภทองค์กรภาคประชาสังคมจำนวน 1 รางวัล 6. ประเภทสื่อมวลชนจำนวน 1 รางวัล และ 7 ประเภทโครงการหรืองานด้านส่งเสริมปกป้องและคุ้มครองสิทธิมนุษยชนจำนวน 1 รางวัล ทั้งนี้สามารถเสนอชื่อหรือสมัครเข้ารับการคัดเลือกได้เพียง 1 รางวัล โดยคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกบุคคลและองค์กรที่มีผลงานดีเด่นด้านการส่งเสริมปกป้องและคุ้มครองสิทธิมนุษยชนประจำปี 2568 จะพิจารณาคัดเลือกตามประเภทที่สมัคร หรือที่ได้รับการเสนอชื่อตามใบสมัครเท่านั้น สำหรับบุคคลและองค์กร โครงการหรืองานที่ได้รับการคัดเลือก จะได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณและเงินรางวัลรางวัลละ 30,000 บาท ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 29 กรกฎาคมนี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กลุ่มงานส่งเสริมสิทธิมนุษยชน สำนักส่งเสริมการเคารพสิทธิมนุษยชน สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ หมายเลขโทรศัพท์ 021413930 หรือ 021413925 ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.nhrc.or.th การปฏิบัติราชการนั้นไม่ว่าจะเป็นงานส่วนใดในตำแหน่งหน้าที่ใด ก็ล้วนมีผลต่อชาติบ้านเมืองและประชาชนทั้งสิ้น ข้าราชการทุกฝ่ายทุกระดับไม่ว่าจะทำการใด จึงต้องคิดให้ดีให้รอบด้าน โดยคำนึงถึงผลที่จะเกิดขึ้นทั้งในระยะสั้นระยะยาวเสียก่อน และปฏิบัติงานทุกอย่างให้ถูกต้องเหมาะสมด้วยสติปัญญาความสามารถ และใจที่สุจริตเป็นธรรม พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันข้าราชการพลเรือนประจำปี 2568 จบข่าวพรพิมลอุไรรัตน์อ่าน